<laughs> สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิวฮอลแลนด์นครราชสีมานะคะสงวนพงษ์ TRACTOR โคราชแล้วก็พี่อ้อยนะคะ พบกับบรรยากาศไลฟ์สดในวันฝนตกชุ่มฉ่ำค่ะวันนี้ เย่จะเห็นในภาพนะคะ ค่ะนี่เลยนะคะ ลูกค้ามารับรถค่ะวันนี้เลิกงามยามดีค่ะรับรถที่โชว์รูมค่ะวันนี้ค่ะ รับรถที่โชว์รูมถึงยังจ้ะดูเวลายังนั่น8 นาที <laughs> ได้เลิก 9:09 น.นะคะค่ะ ค่ะลูกค้านะคะก็ขอยินดีกับแสดงความยินดีกับลูกค้านะคะพี่สมมาตรผิวพันธ์นะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะจากอำเภอคอนบุรีค่ะโคราชบ้านเราจ้ะโคราชบ้านเองเด้อจ้ะโคราชบ้านเองวันนี้มารับรถเด้อจ้ะจากสงวนพงษ์ TRACTOR ค่ะร่ำรวยกันเลยค่ะ เย่ทักทายนะคะทุกท่านนะคะมาพบกับบรรยากาศไลฟ์สดค่ะบรรยากาศชุ่มฉ่ำค่ะอากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ สวัสดีนะคะเย่ได้เลิกแล้วรวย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 ค่ะรวยเย่ค่ะ ขอให้ร่ำรวยคำคูณนะคะพี่สมมาตรจ้ะ พี่สมมาตรผิวพันธ์นะคะวันนี้ลูกค้า ซื้อเงื่อนไขผ่านธกสนะคะ ซื้อเงื่อนไขผ่านธกสค่ะจ่ายสดกันเลยค่ะวันนี้ค่ะ เย้ โอ้ยขนลุกเลยนี่ขนลุกเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะที่กำลังชมอยู่นะคะ FC พี่อ้อยนะคะแล้วก็ FC สงวนพงษ์ทุกท่านนะคะแล้วก็ FC New Holland นะคะ แฟนพันธ์แท้ New Holland เชิญท่านนี้ค่ะเชิญทางนี้เลยนะคะ New Holland TT 3.40 นะคะวันนี้ลูกค้าได้เลิกรับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ49 แรงม้าค่ะตัวนี้ค่ะ 2,700 ซีซี ยังเป็นรุ่นท็อปฮิตติดชาร์จค่ะดีใจกับลูกค้าด้วยนะคะ ดีใจกับลูกค้าด้วยค่ะ ขยับรถไหมล่ะขยับรถไหมเลื่อนรถไหม อ้าวครับออกมาเลย นี่เลยนะคะ วันนี้เลิกงามยามดีค่ะมารับรถที่โชว์รูมสงวนพงษ์ TRACTOR มิตรภาพนะคะติดถนนมิตรภาพค่ะ ติดถนนมิตรภาพ ค่ะ สงวนพงษ์ TRACTOR สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ <laughs> นี่เลยนะคะ มาอธิบายงานใช้งานรถ <laughs> นี่เลยนะคะได้เลิกแล้วค่ะขยับรถแล้วค่ะ รวยๆค่ะเฮงๆรวยๆค่ะเฮงๆรวยๆเลย ว่าอธิบายให้ลูกค้าคุยกันเลย นี่เลยนะคะบรรยากาศไลฟ์สดค่ะ สดจริงๆค่ะวันนี้สดจริงๆสดชื่นด้วยค่ะ พายุเข้าโอ้เมื่อคืนนี้นอนฟังเสียงฝนตกทั้งคืนเลย ตกหนักมากตกหนักมาก ค่ะก็ยินดีกับครอบครัวของพี่สมมาตรผิวพันธ์นะคะแล้วก็ครอบครัวจาก อำเภอคอนบุรีค่ะโคราชจ้ะ FC โคราชเข้ามายังนอนี่ อ๋อมาแล้วนี่ FC โคราชเด้อนี่ โคราชบ้านเองเด้อจ้าเนี่ยรับรถนิวฮอลแลนด์ไปใช้งานจ้ะ ใช้ดีแท้ๆเด้อนี่รถนิวฮอลแลนด์ก็คือรถฟอร์ดบ้านเองนี่แหละจ้ะ แข็งแรงทนทานนี่แข็งแกร่งจ้ะ เด้อจ้ะแต่ว่ากระบอกสูบเขายาช่วงชักเขาลึกจ้ะ ใช้งานดีแน่นอนแหละตัวนี้ นี่เด้อมาฟังพี่อ้อยโคราชเด้อนี่ <laughs> นี่นะนี่ลูกค้านี่ก็เป็นสิงห์รถฟอร์ดเก่านะคะนี่ จะเป็นลูกค้าเก่าสงวนพงษ์ค่ะ บอกแล้วสงวนพงษ์นี่ ลูกค้า เหนียวแน่นจริงๆค่ะเอารถไถฟอร์ดไปใช้แล้วก็ยังตามมาซื้อรถไถนิวฮอลแลนด์ไปใช้งานอีกค่ะ นี่ก็ทีมงานสงวนพงษ์เด้อจ้านี่ มาแนะนำการใช้งานรถนี่วันนี้ได้ช่างใหญ่มาเนี่ย แนะนำการใช้งานรถเลยเนี่ย
รถรุ่นนี้บางคนอาจจะไป
ค่ะ ก็กำลังแนะนำการใช้งานรถเด้อจ้านี่ค่ะท่านไหนที่กำลังดูอยู่ค่ะนี่เด้อค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะมาชมบรรยากาศไลฟ์สดค่ะวันนี้ ก็วันนี้ลูกค้า รับเงื่อนไขผ่านธกส.ค่ะ ก็เมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะลูกค้ามาขอใบเสนอราคาจากทางร้านนะคะ เดี๋ยวพี่จะลำดับขั้นตอนให้ฟังนะคะว่าเงื่อนไขการซื้อรถผ่านธกส.ทำแบบไหนบ้างนะคะ ก็เบื้องต้นลูกค้าก็ไปติดต่อธกส.นะคะเป็นสมาชิกของธกส.เสร็จปุ๊บค่ะทางธกส.ก็จะแนะนำว่าให้มาขอใบเสนอราคาจากทางร้านนะคะ ค่ะ ลูกค้าก็มาที่ร้านนะคะมาที่ร้านปุ๊บค่ะมาขอใบเสนอราคาค่ะซึ่ง ได้จดทะเบียนกับธกส.ทุกสาขานะคะ ค่ะทุกสาขาก็จะดีลกับธกส.อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะง่ายนะคะ ถ้าซื้อรถผ่านธกส.นี่มาที่สงวนพงษ์ได้เลยนะคะง่ายที่สุดเลยค่ะ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะการทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าค่ะสงวนพงษ์ TRACTOR ทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าปุ๊บลูกค้าก็เอาไปยื่นที่ธกส.ค่ะ ธกส.ก็ได้ เช็คลูกค้านะคะลูกค้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ง่ายค่ะอนุมัติปุ๊บลูกค้าก็ถือแค่ใบรับสินค้ามาค่ะวันนี้ก็พี่สมมาตรก็ถือใบรับสินค้ามา ทางร้านก็สามารถที่จะ จัดสินค้าส่งมอบให้กับลูกค้าได้เลยค่ะเงื่อนไขง่ายๆค่ะเงื่อนไขง่ายๆค่ะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินอะไรเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าดีลกับธกส.อยู่แล้วนะคะแล้วก็ทางร้านก็ได้ดีลกับธกส.ทุกสาขาเลยค่ะ ง่ายที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกท่านนะคะถ้าอยากซื้อรถ ผ่านธกส.นี่มาที่สงวนพงษ์ได้เลยค่ะจัด ใบเสนอราคาค่ะส่ง ทางไปรษณีย์ให้ได้นะคะใบเสนอราคาค่ะท่านใดที่สนใจก็ติดต่อหาพี่อ้อยมาค่ะที่เบอร์ 0619539646 นะคะ ได้ทุกเงื่อนไขค่ะ ได้ทุกเงื่อนไขจะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะตอนนี้มีดาวต่ำค่ะ 15% ค่ะ ผ่อนยาวถึง6ปีค่ะสำหรับรุ่นนี้ก็ใช้เงินแค่ประมาณแสน หน่อยๆค่ะรวมอุปกรณ์นะคะ ค่าผ่านไฟแนนซ์นะคะอันนี้พี่อ้อยพูดถึงผ่านไฟแนนซ์เนาะ ค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยู่เขตโคราชขอนแก่นบุรีรัมย์ค่ะ หรือเขตจังหวัดใกล้เคียงนะคะ สนใจอยาก จัดแบบไม่มีงวดย่อยก็สามารถเป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้นะคะก็ทักทายเข้ามาค่ะ ทักทายเข้ามา add ไลน์มาโทรมานะคะจะให้ตอบทางหน้าเฟซบางครั้งอาจจะยาวเกินไปนะคะ ท่านใดที่ขอรายละเอียดเข้ามาก็อย่าเพิ่ง หงุดหงิดนะคะมีบางท่านนะคะ ทักเข้ามาค่ะ เซลล์ตอบไม่ทันค่ะหงุดหงิด <laughs> อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะเนาะก็แล้วแต่บุคคลค่ะแต่ละบุคคลก็ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยหากตอบไม่ทันหรือว่า ตอบไม่ถูกใจอะไรก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะค่ะ ก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศไลฟ์สดนะคะตอนนี้ก็ทำส่งมอบค่ะ เมื่อสักครู่พี่สมมาตรก็ได้เลิก 9:09 น.ค่ะ ได้เลิก 9:09 น.ก็สตาร์ทรถค่ะขยับรถ มาค่ะอันนี้ถือว่าได้เลิกแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปบ้านก็จะทำพิธีอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นขั้นตอน ทางทีมงานฝ่ายบริการนะคะอธิบายการใช้งานรถนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำการดูแลบำรุงรักษารถเบื้องต้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเข้าไปดูใกล้ๆนะคะก็จะมี บอกเรื่อง option ต่างๆนะคะค่ะ การใช้ Diff-O-Matic การใช้ Position ค่ะ
เราไม่ต้องยกหางนี่ คือเราไม่ต้องยกแล้ว
ต่างๆการใช้ Draft Control นะคะ
วาง
ค่ะ
เสร็จเราก็ยกตรงนี้ลง ปุ๊บปุ๊บหางมันจะพุ่ง
นี่เลยนะคะก็ลูกค้าพี่สมมาตรแล้วก็ลูกค้าอีกท่านหนึ่งก็เป็นลูกค้าเก่าสงวนพงษ์ค่ะอุดหนุนกันมาตั้งแต่รถไถฟอร์ดค่ะ ลูกค้าเขตคอนบุรีค่ะโคราชบ้านเองจ้ะ โคราชบ้านเองเด้อจ้ะ ทักทายทุกท่านนะคะวันนี้ค่ะพบกับ บรรยากาศน่าจะเป็น พายุลูกสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับปีนี้นะคะ ก็จะเข้าฤดูหนาวอย่างเป็นทางการและอีกน่าจะเป็นต้นเดือนค่ะ เมื่อคืนก็โอ้ฝนตกทั้งคืนตกหนักด้วยค่ะ บ้านใครฝนไม่ตกบ้างนะคะส่งเสียงมาหน่อย บ้านใครฝนไม่ตกบ้าง เนี่ยนะคะดูบรรยากาศนะคะเนาะค่ะนี่อันนี้หน้าโชว์รูมเนาะค่ะ
510 ลิตรมันต้องเร่งรอบ 2,000
สงวนพงษ์ค่ะ
คือมันเป็นตัวเก่ามันก็ต้องเร่งเครื่องยนต์ให้สูงขึ้นแต่ถ้าเป็นตัวใหม่
บรรยากาศหน้าสงวนพงษ์ วันนี้ก็มีรถใหม่มาลงอีกนะคะ2คันค่ะ 3.50 ค่ะนี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นสต็อกแน่นๆกันเลยค่ะสต็อกแน่นๆกันเลยค่ะ
รุ่นเลยนะ
เข้ามาชมรถเข้ามาจับจองกันได้นะคะ
ตัวเก่ามันจะมีแค่3รู
ค่ะ จะเอาคันไหนได้เลยค่ะ
นี่ว่าง
ค่ะนี่เลยเพิ่งมาลงเมื่อเช้าค่ะเพิ่มอีก2คันนะคะเมื่อเช้าพี่อ้อยไม่ได้ ไลฟ์สดให้ดูค่ะพอดีว่าเตรียมที่จะส่งมอบค่ะ นานๆค่ะที่จะส่งมอบกับในโชว์รูมนะคะส่วนมากก็จะมีไปส่งมอบที่บ้านลูกค้าเลยค่ะ แต่เดี๋ยวสักครู่ก็จะตามลูกค้าไปค่ะไปส่งมอบที่บ้านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาชมไลฟ์สดพี่อ้อยค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะเอาไปลงใน YouTube อีกครั้งหนึ่งก็ฝากติดตามด้วยนะคะช่อง โคราชค่ะ spt โคราชค่ะ แล้วก็ทางเพจสงวนพงษ์ TRACTOR มิตรภาพนะคะเพจนิวฮอลแลนด์นครราชสีมาค่ะ Facebook ส่วนตัวพี่อ้อยนะคะที่วาพรเลื่อนพิลมก็ ฝากติดตามด้วยนะคะก็จะอัปเดตรถไถนิวฮอลแลนด์ค่ะ
ไปหน้าแล้วก็เสียบชาร์จ
หลายๆรุ่นเลยค่ะเงื่อนไขดีๆโดนๆนะคะ สวยไหมคะทุกท่านสวยไหมค่ะ นี่เลยนะคะนิวฮอลแลนด์ TT 3.50 ค่ะ49แรงม้าค่ะ49แรงม้าแรงบิดอยู่ที่180ใน 1,300 รอบนะคะเพราะฉะนั้นการฉุดลากดีแน่นอนค่ะ ออปชั่นจัดมาให้เต็มค่ะ ระบบ PTO ค่ะมีทั้งระบบ ground speed ระบบ reverse นะคะค่ะ อยู่ที่540แล้วก็ 540e นะคะ ระบบคลัตช์เป็นระบบคลัตช์คู่นะคะค่ะระบบคลัตช์คู่ค่ะ เวลาเราเหยียบคลัตช์การทำงานของอุปกรณ์ก็ยังทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นได้งานดั่งใจลูกค้าแน่นอนค่ะสำหรับรถ TRACTOR นิวฮอลแลนด์ค่ะเพราะว่าเป็นระบบคลัตช์คู่ค่ะ สำหรับรุ่นนี้ก็เกียร์เป็นเกียร์ synchro shuttle นะคะ 8x8 ค่ะ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะคะ ถังน้ำมันนี่จุได้62ลิตรเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เพราะฉะนั้นใช้งาน กันยาวๆเลยค่ะใช้งานกันยาวๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวน้ำมันหมดนะคะถ้าเติมเต็มถังนะ ไม่ใช่บอกน้ำมันไม่หมดนี่เติมแค่นิดเดียวนะเขาทำจุมาให้แล้วค่ะ อันนี้การดูแลบำรุงรักษารถเลยค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ
นี่ เราไม่รู้เลย
นี่เลยก็จะเป็นทางหัวหน้าช่างนะคะได้อธิบายการใช้งานรถค่ะ การใช้งานรถแล้วก็การดูแลบำรุงรักษารถค่ะเบื้องต้นนะคะ ค่ะ แต่รถจะใช้งานได้อายุ ยาวนานก็ นี่แหละค่ะก็ต้อง อยู่ที่เจ้าของนะคะการดูแลบำรุงรักษาค่ะ
เราต้องเปิด
การดูแลบำรุงรักษาค่ะ
ทำการสูบ น้ำมันเต็ม นิดเม็ด69ก็ขายเลย ขายห้องมาเลย ขายปุ๊บถึงออกมา
สวัสดีทุกท่านนะคะทักทายทุกท่านนะคะพี่อ้อยพามาไลฟ์สดนะคะวันนี้ค่ะ ตอนนี้มีคนตั้งฉายาพี่อ้อยแล้วค่ะ
ทีครับ
พี่อ้อยไลฟ์สดวะนะค่ะ
ตัวนี้ขันลงไปดู ดูที่เครื่องได้ใช่ไหม
นี่เลยนะคะ
อันนี้ต้องบอกว่าเพื่อนน้ำมันมดน้ำมันข้างหน้านี่เข็มวัดน้ำมันเครื่อง
เข็มวัดน้ำมันเครื่อง
ครับ
ค่ะ
ก็คือมันเป็นเกลียวตัวนี้เราก็คัดขึ้นมาดู ว่าน้ำมันเรา
วันนี้อากาศดีมาก
ไหม ถ้าไม่ระดับบนระดับล่างแต่น้ำมันเราก็ต้องอยู่ระดับนี้
<laughs>
แต่ทีนี้ในขณะที่รถมีอุณหภูมิความร้อนอยู่ข้างล่าง บอกว่า
นี่เลยนะคะ สวยงามค่ะใหญ่โตมโหฬารกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับ TT 3.50 ค่ะเป็นพระเอกดวงใจของใครหลายๆคนนะคะเป็นพระเอกดวงใจของใครหลายๆคนเลยค่ะ
แต่เนี่ยเราต้องนอนรับ
ก็วันนี้ลูกค้ารับใบมีดดันดินนะคะพี่อ้อยรีวิวก่อนส่งมอบให้ดูเมื่อวานนะคะสำหรับพี่สมมาตรนี่รับเฉพาะใบมีดชุด แต่ว่าเดี๋ยวจะมารับโรตารี่เพิ่มอีกเพราะว่า พี่สมมาตรแกมีอุปกรณ์อยู่แล้วเพราะแกมีรถไถอยู่ด้วยนะคะ มีผานไถมีอะไรอยู่แล้วก็เดี๋ยว เบื้องต้นขอรับแต่ใบดันไปก่อนค่ะ ขอรับแต่ใบดันไปก่อนทีนี้ก็ทางสงวนพงษ์ TRACTOR ก็จัดให้นะคะ สำหรับชุดใบดันชุดนี้นี่คิดราคาแค่ 35,000 เท่านั้นเองค่ะ อันนี้ฟังไม่ spt ค่ะสงวนพงษ์ TRACTOR จัดให้ลูกค้านะคะในราคา 35,000 ค่ะพี่อ้อยบอกสามารถบอกราคาได้นะคะ เดี๋ยวจะว่าขายของแล้วไม่บอกราคาเนาะค่ะ ค่ะเคยเจอคอมเมนต์เข้ามาว่าขายของทำไมไม่บอกราคาค่ะบางครั้งเซลล์ก็อาจจะลืมบอกเนาะแต่ถ้าถามมาก็บอกกันตามตรงค่ะไม่มีหมกเม็ดแน่นอนค่ะสำหรับ เซลล์สำหรับพี่อ้อยนะคะสำหรับสงวนพงษ์ TRACTOR ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนค่ะ ความโปร่งใสมาอันดับหนึ่งค่ะ ท่านใดที่เคยซื้อรถกับทางสงวนพงษ์กับทางพี่อ้อยจะทราบดีค่ะ
สายแก๊สขาด
พบกับบรรยากาศไลฟ์สดนะคะ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะคะ ได้ทำพิธีรับรถ สตาร์ทรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะ ทำการถ่ายรูปส่งมอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้ก็ขั้นตอนฝ่ายบริการแนะนำการใช้งานรถนะคะ
สมมติว่าปั๊บตัวนี้มันเสียเราเทียบ
ไลฟ์สดมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะทักทายทุกท่านนะคะค่ะ
ให้เราเสียสายก็คือ เรื่องเรา
<laughs> เอ้สวัสดีจ้า ไลฟ์สดไลฟ์สดลงเพจ <laughs> ฝากติดตามดาเด้อ ฝากติดตามดา <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นญาติเป็นครอบครัวของทางพี่สมมาตรนะคะค่ะ อยู่มาจากคอนบุรี น้ำท่วมไหมกบ้าน ยังไม่ท่วม <laughs> ค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะขออนุญาตกลับกล้องนิดนึง เย่ค่ะ นี่เลยนะคะ
นี่เดี๋ยวผมแนะนำความสะอาดของเด็กก่อน
เย่ทักทายทุกท่านนะคะ ทักทายทุกท่านนะคะ
ทำความสะอาดก็คือ เป่า แค่ลูกเนี่ย ลูกเนี่ยเราจะไม่อยู่ เราแค่น้ำยามาแล้ว
ค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ พบกับบรรยากาศไลฟ์สดพี่อ้อยมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะค่ะ วันนี้ก็พบกันในวัน อากาศดีๆค่ะ พายุเข้าตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ท่านใดบ้านไหนฝนไม่ตกบ้างเนาะค่ะ น่าจะไม่มีค่ะ ต้องถามว่าบ้านใครน้ำท่วมบ้างเนาะค่ะ ต้องถามว่าบ้านใครน้ำท่วมบ้างค่ะ ก็เอาใจช่วยนะคะ ท่านใดที่ เรื่องน้ำท่วมก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ขอให้ปลอดภัยขอให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วนะคะสำหรับปัญหาต่างๆค่ะ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีค่ะฤกษ์งามยามดีค่ะ ลูกค้ามารับรถที่โชว์รูมค่ะ TT 3.50 ค่ะ ก็สงวนพงษ์ TRACTOR ได้ดูแลให้ลูกค้านะคะพี่สมมาตรผิวพันธ์ค่ะ อยู่อำเภอคอนบุรีค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ โคราชบ้านเองจ้ะโคราชบ้านเองเด้อจ้ะนี่มาซื้อรถกับสงวนพงษ์จากโคราชจ้ะ ก็ขายไปไกลๆหลายแล้วเนาะก็ขายให้คนนั่นเองเด้อจากโคราชจ้ะท่านใดที่อยู่โคราชก็มาเด้อจ้ะมาซื้อรถ กับสงวนพงษ์จากคนโคราชต้อง จ้ะแล้วก็ต้องซื้อรถนิวฮอลแลนด์ด้วยจ้ะเด้อจ้ะ จ้ะรุ่นนี้นี่ใช้ดีแท้ๆจ้ะ TT 3.50จ้ะ49แรงด้วยจ้ะเด้อจ้ะ ค่ะยังไงพี่อ้อยขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดก่อนนะคะเดี๋ยวจะทำพิธีการนะคะ ถ่ายรูปส่งมอบแล้วก็ทำเอกสารให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็จะตามไปส่งลูกค้าที่บ้านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามพี่อ้อยมาตั้งแต่เช้านะคะ ก็ฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจทาง Facebook ทางช่อง YouTube นะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube นะคะ ไปก่อนนะคะ แล้วก็ท่านใดที่สนใจก็โทรติดต่อมานะคะ รถที่เบอร์ 061 ค่ะ 953 9646 นะคะ ที่สนใจรถ TRACTOR นิวฮอลแลนด์รถไถสวยๆค่ะ ค่ะรถไถสวยๆค่ะคุณภาพดีๆนะคะ ไปใช้งานสักคันก็โทรมาหาพี่อ้อยได้นะคะ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เย้ ฝนตกฝนตกค่ะ
ถามว่าตอนนี้มีความหมายไหม